ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ของป้าเล็ก พร้อมขึ้นโต๊ะเสิร์ฟแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่นะคะป้าเล็กเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเล็บนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ ล้างสัก สามสี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาซุปเปอร์ตีนไก่ของเราลงไปต้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็ เอามาผ่าแบบนี้นะคะ สาเหตุที่ป้าเล็กผ่าแบบนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการกินนะคะ จะได้กินง่ายๆนะคะ ตอนนี้น้ำร้อนของป้าเล็กเดือดแล้ว เดี๋ยวป้าเล็กเอาซุปเปอร์ตีนไก่ลงไปในหม้อก่อนนะคะ เครื่องปรุงของป้าเล็กนะคะก่อน ก็จะมีนะคะมะเขือเทศค่ะ ข่านะคะ ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็ ต้นตะไคร้นะคะ ทุบเพิ่มความหอมนะคะ รากผักชีค่ะ รากผักชีนี่นะคะ เวลาล้างนะ ให้เราใช้สกอตไบรท์นะคะ เปิดน้ำนะคะ แล้วก็เอารากผักชีรองนะคะ แล้วก็สกอตไบรท์นะคะ ลูดลูดลูดนะคะ แล้วก็ แหวกเขาออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดให้น้ำผ่านให้สะอาดนะคะ รากผักชี ข่า เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีรากผักชี มีข่า มีตะไคร้ซอย มะเขือเทศ มะนาว ใบมะกรูดซอยนะคะ หอมแดง กระเทียม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลากับมะนาว เอ้ย พูดผิดค่ะ น้ำปลากับน้ำตาลทรายนะคะ ผักโรยหน้าก็จะมีผักชีฝรั่ง ผักชี ต้นหอม เพิ่มความหอมความอร่อยนะคะ แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่ง เด็ดมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เราจะตำนะคะ เอาแค่พอบุบๆนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดนะคะ เสร็จแล้วป้าเล็กก็จะ บีบมะนาวใส่ไว้ก่อนนะคะ กันพริกดำนะคะ มะนาวใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเครื่องปรุงลงหม้อกันเลยนะคะ ป้าเล็กจะใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงกับกระเทียมแล้วก็ รากผักชี หัวข่าค่ะลงไปก่อนนะคะ มะเขือเทศ ส่วนตะไคร้กับใบมะกรูดป้าเล็กจะยังไม่เอาลงนะคะ ป้าเล็กจะเอาลงตอนที่ ใกล้ได้ที่แล้วค่ะแล้วถึงจะเอาลงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่ ซุปเปอร์ตีนไก่ของป้าเล็กเปื่อยนะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ของป้าเล็กเปื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวป้าเล็กจะลง ตะไคร้ กับใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ สาเหตุที่ป้าเล็กเอาลงที่หลังเพราะว่า อยากให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ สีของใบมะกรูดก็จะไม่ช้ำนะคะถ้าเราเอาลงไปก่อน มันไม่หอมค่ะ เดี๋ยวต้มต่อสักครู่นะคะ ถึงขั้นตอนนี้ ป้าเล็กก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะใส่พริกลงไปนะคะ พริกที่ตำไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แทนผงนัวนะคะ ขอชิมก่อนนะคะว่าเค็มไหม แล้วจึงค่อยใส่เปรี้ยว เดี๋ยวขอเพิ่มเกลือด้วยหน่อยนึงนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาอีก หนึ่งทัพพี ต้มยำรสชาติต้องจัดจ้านนะคะ มันถึงจะแซ่บ ต้มต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้พริกเขาแบบว่า ได้ออกกลิ่นความหอม ความเค็มได้แล้ว เดี๋ยวแล้วป้าเล็กจะปิดแก๊สแล้วนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวน้ำไม่ค่อยมีเลย ขี้โม้อะไรกันสองสาว
ชั่วโมงเริ่มเด็กดี
อืมอีกนิดนึง ได้เลย
ได้
ว่า
จะรายได้หนึ่งบาทแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
แม่บอกว่าหนึ่งบาทแล้วค่อยบอกแม่
แล้วมันได้หนึ่งบาทหรือยัง
ได้แล้วค่ะ แบบฟรีแล้ว ยอดไปเลย แต่นี้รู้ว่า
ได้ที่แล้วนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด ป้าเล็กก็จะใส่ ของหอมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ของป้าเล็กนะคะ